พระชายาเพคะ เสวยน้ำแกงโสมสักหน่อยเถิดเพคะ เสียงอ่อนใจของนางกำนัลคนสนิทที่ติดตามตู้จินจิน ต้ากงจู่แคว้นสู่ผู้ถูกส่งมาบรรณาการแด่แคว้นต้าจินหลังแพ้สงคราม แต่ฮ่องเต้แคว้นต้าจินกลับพระราชทานนางให้กับองค์ชายรองผู้ไม่เป็นที่โปรดปราน แม้ว่าเขาจะรูปงามและจิตใจดี ทว่าเขามีอายุอยู่ในเรือนมากมาย นางผู้เกิดมาในราชวงศ์ที่ยึดถือธรรมเนียมคู่สามีภรรยาเดียว มีหรือจะยอมรับได้ เป็นเหตุให้ตู้จินจินตรอมใจจนร่างกายทรุดโทรม วางไว้ก่อนเถิดปี้หรู ข้าขอนอนสักงีบ เดี๋ยวตื่นแล้วข้าจะกินเอง เสียงอ่อนแรงตอบมาจากในม่านมุ้ง ถ้าอย่างนั้นบ่าวจะไปเอากำยานสงบใจมาจุดถวายนะเพคะ ปี้หรูทิ้งท้ายไว้แค่นั้น แล้วรีบเดินออกไปจากเรือน เพื่อไปพบท่านหมอเฉียน ผู้เป็นหมอประจำจวน จะได้เบิกกำยานมาสงบใจให้ท่านหญิงของนาง อึดใจต่อมา มีเสียงกุกกุกกักกักคล้ายคนจุดกำยานแว่วมาจากโต๊ะริมหน้าต่าง ตู้จินจินที่หนังตาหนักอึ้งมิได้ลืมตาดู เพราะเข้าใจว่าเป็นปี้หรู เธอสูดหายใจลึกๆสองสามครั้งแล้วหลับไป ผ่านไปครู่ใหญ่ ปี้หรูเดินกลับมาจากเรือนท่านหมอ นางรีบเข้าไปดูอาการพระชายาด้วยความเป็นห่วง เมื่อเห็นร่างบางนอนนิ่ง กระบังลมที่เคยขยับขึ้นลงเบาบางพับแผ่วตามจังหวะ กลับไร้ซึ่งความเคลื่อนไหวในตอนนี้ ปี้หรูถลาเข้าไปคว้าข้อมือของพระชายาขึ้นมาเพื่อตามหาชีพจรตามที่ท่านหมอเคยสอนไว้ เนื่องจากพักหลังมานี้ พระชายามักเอาแต่นอน ไม่กินไม่ดื่มจนไร้เรี่ยวแรง ท่านหมอจะจัดยาบำรุงตำรับใดให้ นางก็ได้แต่อาเจียนออกมาหมด ปี้หรูจับชีพจรอยู่ครู่หนึ่งจนมั่นใจได้ว่าตนไม่ได้เข้าใจผิดไปเอง ร่างเย็นเฉียบของพระชายาตู้ไร้ชีพจรและสัญญาณชีพใดๆ นางจึงเรียกเสี่ยวมี่ นางกำนัลชั้นรองที่มีหน้าที่ดูแลภายในจวนให้มาคอยบีบนวดฝ่ามือฝ่าเท้าของพระชายาตู้ ด้วยหวังว่าเลือดลมจะด่วนสะดวกขึ้น แล้วจึงให้บ่าวหญิงร่างใหญ่รีบไปแจ้งท่านหมอเฉียนที่เรือน จากนั้นปี้หรูรีบไปที่เรือนหน้าเพื่อแจ้งองค์ชายรองเป็นพระสวามีของพระชายาตู้และเจ้าของจวน องค์ชายรองเพคะ แย่แล้วเพคะ ตัวยังไม่ทันถึงห้องหนังสือ แต่ด้วยความร้อนใจ ปี้หรูจึงส่งเสียงนำไปก่อน พร้อมวิ่งมาชะงักหน้าห้องหนังสือขององค์ชายรอง เสียงดังอันใด องค์ชายรองทรงเจรจาการค้าสำคัญกับท่านคหบดีมู่อยู่ พ่อบ้านเฉินหันตัวเข้ากันไม่ให้ปี้หรูเข้าห้องหนังสือ ท่านหลีกไปเถิดพ่อบ้านเฉิน ข้ามีเรื่องด่วนต้องทูลองค์ชาย ปี้หรูไม่ยอมแพ้ พยายามจะแทรกตัวผ่านไปให้ได้ แต่พ่อบ้านเฉินกลับกันท่าไม่ยอมให้นางผ่านไปง่ายๆ ในเวลาปกติก็จะบ่ายเบี่ยงให้นางพบองค์ชายรอง เพื่อรายงานเรื่องพระชายาตู้ แต่ตอนนี้พระชายาของนางอาการหนัก จะไม่มารายงานได้เยี่ยงไร มีอะไรกันอาเฉิน เสียงนุ่มดังมาจากในห้อง ไม่มีสิ่งใด เดี๋ยวบ่าวจัดการเอง องค์ชายไม่ต้องกังวลพะยะค่ะ พ่อบ้านเฉินรายงาน ในขณะที่มือใหญ่ปิดปากปี้หรูจนเธอพูดไม่ได้ ด้วยความร้อนรน ปี้หรูกั้นใจยกเท้าขวาขึ้น แล้วดันไปด้านหลัง พ่อบ้านเฉินที่จุกจนพูดไม่ออก ลงไปนั่งกองอยู่ด้านข้างประตู นางจึงอาศัยจังหวะนี้ พุ่งเข้าไปคุกเข่าหน้าโต๊ะน้ำชา ที่องค์ชายรองกับคหบดีมู่ผู้เป็นท่านตา และยังเป็นที่ปรึกษาด้านการค้ากำลังสนทนากันอยู่ ชายต่างวัยทั้งคู่ต่างตกอยู่ในอาการงงงัน ยังมิทันได้เอ่ยปากถาม ปี้หรูรีบคุกเข่าลง โขกศีรษะ พร้อมร่ำไห้สะอึกสะอื้น องค์ชายเพคะ ช่วยพระชายาของบ่าวด้วยเพคะ เกิดอะไรขึ้น ค่อยๆเล่าให้ข้าฟัง จะได้ช่วยพระชายาของเจ้าได้ เสียงนุ่มนวลนั้นเจือไปด้วยความสงสัย ชายา พระชายาไม่รู้สึกองค์เลยเพคะองค์ชาย บ่าวทั้งเรียก ทั้งเขย่า ทั้งจับชีพจร จับแทบไม่ได้เลยเพคะ ปี้หรูละล่ำละลักตอบรูดเดียว พร้อมเอามือลูบอก ไม่ใช่อะไรหรอก นางเกือบบอกไปแล้วว่า นางจับชีพจรไม่ได้เลยต่างหาก แต่ก็เกรงว่าองค์ชายจะไม่ให้ตามหมอ กลับจะให้พระชายาของนาง ส่งร่างนั้นไปยังสุสานราชวงศ์แทนนี่สิ เอ้า นี่ป้ายหยกของข้า เจ้ารีบไปที่โรงรถ ให้รถม้าพาไปรับท่านหมอฮัวมา องค์ชายรองรีบปลดป้ายหยกประจำกาย ส่งให้ปี้หรู แม้ว่าเขาจะไม่ได้สนใจพระชายาเอกที่เสด็จพ่อพระราชทานให้ แต่ก็มิใช่เพราะตัวนางนั้นเป็นบรรณาการจากแคว้นสู่ที่ถวายมาเป็นส่วนหนึ่งของสินสงคราม แต่เป็นเพราะเขาไม่เคยสนใจหญิงใดเลยต่างหาก ถึงแม้จะมีคนถวายบุตรสาวหรือสตรีในบ้านมาให้เขามากมาย เขาก็เพียงรับไว้ด้วยความสงสาร แม้แต่อนุเจียว สตรีเพียงคนเดียวที่เขายอมให้ใกล้ชิด และยกหน้าที่จัดการเรื่องในจวนให้ ก็เป็นนางกำนัลที่เสด็จย่าประทานมาให้ ตั้งแต่เขาเริ่มเข้าสู่วัยรุ่น และตั้งแต่วันที่เขาถูกพิษสุราทำร้ายในครั้งนั้น จนทำให้ข้าวสารกลายเป็นข้าวสุก เขาก็ไม่เคยแตะต้องนางอีกเลย มัวแต่คิดอะไรเรื่อยเปื่อย มองอีกทีก็ไม่เห็นคนแล้ว คงไปตามหมอแล้วสินะ นี่ป้ายขององค์ชายรองเลยนะ พวกเจ้าใครก็ได้ พาข้าไปตามท่านหมอฮัวทีเถอะ เสียงอ้อนวอนของปี้หรูแทบจะขาดใจ แม้จะไม่มีใครเหลียวแลนางสักคน นี่ไม่ใช่เวรของพวกข้า เกิดพวกข้าเอารถออกไป เกิดอะไรขึ้น ข้ารับไม่ไหวหรอก เสียงตอบจากหัวหน้าสารถีอายุน้อย ที่อยู่ตรงหน้าปี้หรู แถมยังกอดอกเดินส่ายไปมาด้วยท่าทียียวน สารถีอาวุโสหลายคนได้แต่มองด้วยความสงสาร ออกตัวพานางไปก็ใช่ที่ เพราะพ่อบ้านเฉินได้ส่งคนมาสำทับไว้ก่อนหน้า ที่ปี้หรูจะมาเพียงไม่ถึง10 นาที ว่าให้ทุกคนฟังคำของเสี่ยวเฉิน หลานชายของพ่อบ้านเฉินเท่านั้น ถึงแม้เสี่ยวเฉินจะเพิ่งมาทำงานได้ไม่นาน แต่ก็มีตำแหน่งหัวหน้าโรงรถม้า ส่วนหัวหน้าคนเก่าที่สั่งงดข้าวเย็นเสี่ยวเฉิน เพราะรถม้าที่รับผิดชอบนั้นไม่สะอาด จู่ๆก็โดนนักเลงในตลาด ซ้อมจนขาหักทำงานไม่ได้ แล้วเป็นเวรของผู้ใดกัน เหตุใดไม่อยู่ที่โรงรถ ปี้หรูถามด้วยความสงสัย ปกติทุกแผนกงานของจวน ต้องมีคนเข้าเวรอยู่ประจำการ เจ้าไม่มีสิทธิ์มาก้าวก่ายงานของข้า เสี่ยวเฉินนั่งลงกระดิกเท้า พร้อมจิบน้ำชาที่โต๊ะหน้าโรงรถม้า วางท่าดังคุณชายน้อย เสียงคุกเข่าลงบนพื้นหญ้า หน้าโรงรถที่โรยด้วยกรวดเม็ดเล็ก ตามมาด้วยเสียงโขกศีรษะอย่างแรง ได้โปรดเถอะพี่ชาย ช่วยส่งคนพาข้าไปตามท่านหมอครัวทีเถอะ ตามมาด้วยเสียงโขกศีรษะติดกันอีกสองครั้ง จนเหล่าบุรุษที่อยู่ที่นั้น อดน้ำตารื้นไม่ได้ เสี่ยวเฉินมองออกไป ณ มุมหนึ่งของลานหน้าโรงรถม้า มีชายคนหนึ่ง ยืนอยู่ใต้ต้นดอกกุ้ย คนผู้นั้นพยักหน้ามาทางเขา เสี่ยวเฉินหันไปมองปี้หรูด้วยแววตาที่หาได้ทุกข์ร้อนต่อการโขกศีรษะของนางไม่ เอาเถอะ เห็นแก่เจ้า ถ้าใครอยากจะพาเจ้าไปก็แล้วแต่ เจ้าไปหาคนสมัครใจเอาเองเถอะ เมื่อพูดเสร็จ เสี่ยวเฉินหันไปมองสารถีที่อยู่เบื้องหน้าทีละคน จนทุกคนไม่กล้าสบตา ข้าไปเอง เสียงทุ้มดังมาจากด้านหลังของโรงรถม้า ทุกคนหันไปมองเป็นตาเดียว อ้อ หวังซีฉวน คนที่องค์ชายรองพามาอยู่ใหม่นั่นเอง แม้แต่เสี่ยวเฉินก็มิกล้าขวาง ขอบคุณพี่ชาย ปี้หรูทำท่าจะโขกศีรษะให้เขา แต่ชายหนุ่มเดินแขนเสื้อนางไว้ รีบไปกันเถอะ ป่านนี้พระชายาของเจ้าจะเป็นเช่นไรแล้วก็ไม่รู้ หวังซีฉวนปล่อยแขนเสื้อนาง แล้วเดินไปจูงม้าที่เทียมรถเสร็จแล้ว ออกมาจากโรงรถ เอาต่างรองเท้าออกมาวาง ให้ปี้หรูเจียบก้าวขึ้นรถ รอจนนางนั่งลงเรียบร้อย เขาจึงออกรถทันที โดยไม่เสียเวลาแม้แต่จะกล่าวสิ่งใด หรือมองใครๆในที่นั้นอีกเลย